ตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลของปราสาทสายฟ้าเองก็รู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่าต้องแลกกับนักเตะดาวรุ่งนะครับฝีเท้าดีถึงสามรายนะครับแล้วก็พิธิวัตต์เองก็มีผลงานภาพรวมที่ drop ลงแต่สองเกมแรกในศึกฟุตบอลไทยลีกครับทำให้เห็นแล้วว่าเขายังมีคุณภาพนะครับในการเล่นกองกลางได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับพิธิวัตต์ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆเกมล่าสุดเนี่ยที่เอาชนะทางด้านของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าสี่ประตูต่อสองเป็นสกอร์ที่ไม่มีใครคาดคิดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับช่วงนี้ศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ก็เริ่มเปิดฉากกันแล้วนะครับสองเกมแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเก็บหกแต้มเต็มยิงไปแปดประตูแล้วก็เสียไปสองประตูนะครับเป็นจ่าฝูงร่วมกับทางด้านของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับที่สามารถเก็บได้หกแต้มเต็มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยิงไปแปดประตูแล้วก็เสียสองลูกเช่นเดียวกันครับเป็นจ่าฝูงร่วมกันสองทีมนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งครับก็คือนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับที่สามารถชนะรวดเช่นเดียวกันมีหกแต้มนะครับตอนนี้มีหกแต้มอยู่สามทีมนะครับโดยบุรีรัมย์เนี่ยปีนี้นะครับก็มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับนักเตะเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เป็นนักเตะต่างชาติดีกรีค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ามีนักเตะไทยอยู่หนึ่งรายที่เข้ามาในปีนี้นะครับแล้วก็เข้ามายกระดับกองกลางนะครับของทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับจากผลงานในสองเกมแรกนั่นก็คือพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลครับนี่คือกองกลางดีกรีทีมชาติไทยนะครับที่ไปอยู่กับ บี จี นะครับแล้วก็อาจจะมีผลงานที่ drop ลงนะครับ drop ลงกว่าตอนที่เขา peak มากๆตอนอยู่กับเชียงรายแล้วก็ปีนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะตัดสินใจไปดึงตัวพิธิวัตต์มาแล้วก็แลกกับสามนักเตะที่เป็นสามนักเตะดาวรุ่งนะครับพร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นธนดลขาวสะอาดนะครับเจ้าแอชลี่นะครับธวัชชัยอินประโคนนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็เจ้าปังนะครับอิราฟานดอเลาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลของปราสาทสายฟ้าเองก็รู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่าต้องแลกกับนักเตะดาวรุ่งนะครับฝีเท้าดีถึงสามรายนะครับแล้วก็พิธิวัตต์เองก็มีผลงานภาพรวมที่ drop ลงแต่สองเกมแรกในศึกฟุตบอลไทยลีกครับทำให้เห็นแล้วว่าเขายังมีคุณภาพนะครับในการเล่นกองกลางได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับพิธิวัตต์นะฮะซึ่งคอยบัญชาการเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับให้กับปราสาทสายฟ้านะครับคู่กับทางด้านของธีราทรบุญมาทันนะฮะโดยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆเกมล่าสุดเนี่ยที่เอาชนะทางด้านของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าสี่ประตูต่อสองเป็นสกอร์ที่ไม่มีใครคาดคิดครับเพราะว่ายิงทรูแบงค็อกได้ถึงสี่ลูกนะครับซึ่งทรูแบงค็อกของโค้ชแบนเนี่ยทัชตะวันศรีปานนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูยากนะครับแต่ว่าโดนยิงไปถึงสี่ประตูเลยทีเดียวนะครับในเกมล่าสุดสำหรับพิธิวัตต์นะครับเขาเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเมื่อปี สองพัน พันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีกำลังจะเข้าสู่ สามสิบ แล้วนะครับครอบครัวของพิธิวัตต์เนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับในจังหวัดระยองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ชื่นชอบที่จะเล่นฟุตบอลนะครับชื่อเล่นว่าเจ้าเต้นะครับคุณแม่เนี่ยเป็นแม่บ้านคุณพ่อเนี่ยเป็นนายดาบตำรวจนะครับอาจจะไม่ได้เดือดร้อนนะครับแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยถึงขนาดโอ้โหฟู่ฟ้าขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวตำรวจที่พออยู่พอกินนะครับตอนเด็กๆนะครับเขาก็มาอยู่ที่จังหวัดระยองนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยพื้นเพเนี่ยเป็นคนสุรินทร์นะครับแล้วก็มาเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดระยองตอนเด็กก็เรียนอยู่ที่อนุบาลระยองนะครับชีวิตก็เรียบง่ายไปโรงเรียนเตะบอลกลับบ้านกินข้าวนอนหลังจากนั้นครับก็เริ่มเตะบอลอย่างจริงๆจังๆมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าเต้พิธิวัตต์นะครับโดยป สาม มี academy หนึ่งนะครับมา co กับโรงเรียนอนุบาลระยองนะครับแล้วก็จัดการฝึกนักเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ส่งแข่งในนามโรงเรียนนะครับหลังจากนั้นป สี่ เนี่ยก็ได้ไปลองคัดตัวกิจกรรมของสโมสรอาร์เซนอลนะครับเพื่อหาเด็กนะครับไปเปิดประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็คัดติดนะครับตอนนั้นเนี่ยได้ไปอังกฤษครั้งแรกนะครับรุ่นเดียวกับเจ้าอ้ำอรรถวิชช์สุขช่วยนะครับไปดูสนามเหย้านะครับของอาร์เซนอลสมัยนั้นยังเป็นไฮบิวรี่อยู่เลยนะครับได้เจอกับโรแบร์ต ปีแรสเฟเดริกลุงเบิร์กนะครับปักติกเวราเทอรี่องรีนี่คือเหล่าตำนานของอาร์เซนอลนะครับในยุคที่ได้แชมป์แบบไร้พ่ายเลยนะแล้วก็ได้ดูพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครั้งแรกแบบติดขอบสนามด้วยนะครับในวัยเพียงแค่ประมาณป สี่ นะครับสำหรับพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลหลังจากกลับมาจากประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีความฝันกับเรื่องของฟุตบอลมากขึ้นครับเพราะว่าได้ไปเห็นโลกใหม่ๆนะครับได้ไปเห็นโลกกว้างที่ที่ประเทศอังกฤษมาแล้วนะครับก็เริ่มอยากที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกับนักเตะระดับโลกนะครับหลังจากนั้นก็พยายามไปคัดฟุตบอลครับตอนนั้นก็มี เจ เอ็ม จี Academy นะครับเขาเข้ามาเปิดที่ประเทศไทยพอดีก็เลยลองไปคัดนะครับตอนไปคัดครั้งแรกเนี่ยเจ้าเต้พิธิวัตต์บอกว่าไม่ติดนะครับเพราะว่ากลับตั้งแต่แปดโมงเช้าด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าวันที่ไปคัดเนี่ยเขาให้ลงเกมฝั่งละเจ็ดคนเล่นระบบ สามสาม นะครับผู้รักษาประตูหนึ่ง หนึ่งคนนะเขาถนัดเท้าซ้ายเขาก็ให้เล่นเป็นตำแหน่งปีกซ้ายเป็น สามสาม แบบนี้นะแล้วก็เป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนอีกสองตัวรุกเนี่ยเจ้าเต้บอกว่าเขารู้จักกันเป็นเด็กที่แบบว่ารู้จักกันก็เลยส่งกันไปส่งกันมากันอยู่สองคนทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยได้บอลนะครับแล้วก็ถูกคัดออกหลังจากนั้นอรรถวิทย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกับเจ้าเต้มาตั้งแต่ตอนที่ได้ไปอังกฤษด้วยกันนะครับอรรถวิทย์สุขช่วยก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยเขาจะมีเปิดคัดอีกรอบนะอย่าเพิ่งถอดใจนะครับไปคัดที่สนามบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจะลองมาอีกรอบไหมนะครับพิธิวัตต์ก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะไปลองอีกรอบหนึ่งคราวนี้คัดติดครับทำให้ช่วงที่ตอนเรียนจบป ห้า ขึ้นป หก เนี่ยได้ไปอยู่ Academy ของ เจ เอ็ม จี นะครับไปกินไปนอนที่นั่นเลยซึ่งทางคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่จังหวัดระยองนะครับก็สนับสนุนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดระยองแล้วก็ชลบุรีก็ไม่ได้ไกลกันนะฮะภายใน Academy ของ เจ เอ็ม จี ตอนนั้นเนี่ยก็เป็น Academy ที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกนะครับแล้วก็มาเปิดสาขาที่ประเทศไทยพิธิวัตต์นะก็ได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆนะครับสุริยาสิงห์มุ้ยพิชาอุทราสุพรปีนกาตาโพ นะครับแล้วก็มีเพื่อนเป็นนักเตะต่างชาติหลายคนนะโดยเฉพาะไอวอรี่โคสต์นะครับซึ่งนักเตะไอวอรี่โคสต์ก็มีถูกมาฝึกกับ เจ เอ็ม จี ที่ประเทศไทยหลายคนนะครับเขาเข้าไปอยู่กับ เจ เอ็ม จี นะครับตอนนั้นเขาเป็นรุ่นที่สองโดยรุ่นแรกเนี่ยก็จะมีวีรวุฒิกาเหยมวรนาถทองเครือรังสรรค์วิรุณศรีนะครับสันติพัฒน์ราชนิยมนะครับศาสนพงศ์วัชยุชูติกุลซึ่งนักเตะเหล่านี้เนี่ยคือ เจ เอ็ม จี รุ่นแรกแล้วก็พิธิวัตต์เนี่ยเขามีไอดอลนะครับเขาเห็นพี่คนหนึ่งเล่นกองกลางเหมือนกันแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีพลังงานค่อนข้างสูงนั่นก็คือรังสรรค์วิรุณศรีครับเจ้ากอฟนั่นเองเจ้ากอฟเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นพี่ของพิธิวัตต์ตอนนั้นเนี่ยพิธิวัตต์นะครับบอกว่าฝึกฟุตบอลนะครับกับ เจ เอ็ม จี เนี่ยเข้มข้นมากๆสำหรับเด็กอายุประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ นะครับฝึกฟุตบอลวันละสองมื้อนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยต้องย้ายมาเรียนที่โรงเรียนชุมชนว่านอ่างเวียงนะครับที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับโค้ชต่างชาติครั้งแรกนะครับโดย Academy เนี่ย เจ เอ็ม จี จะมีโค้ชต่างชาตินะครับคอยดูแลเรื่องของฟุตบอลนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนจะมีโค้ชไทยเนี่ยดูแลเรื่องอื่นๆนะครับคอย support โค้ชต่างชาตินะครับแล้วก็ดูแลเด็กๆเรื่องอื่นๆด้วยเรื่องของการเรียนเรื่องของภาษาอะไรนี้นะครับเพื่อที่นักเตะเยาวชนเนี่ยจะยังไม่เข้าใจโค้ชต่างชาติในการสื่อสารซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ เจ เอ็ม จี นะครับพิธิวัตต์ก็บอกว่าเขาเนี่ยฝึกซ้อมอย่างเดียวเลยครับแล้วก็มีแต่เกมอุ่นเครื่องไม่มีการส่งแข่งที่แข่งแบบจริงๆจังๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝึกอย่างเดียวอยู่เจ็ดปีตั้งแต่อายุประมาณสิบสองปีนะครับตั้งแต่ป หก ยันถึงสิบแปดปีนะครับระดับชั้นป หก จนถึงม หก เนี่ยเจ็ดปีเต็มๆนะครับแล้วก็มีการอุ่นเครื่องกับ เจ เอ็ม จี ของเวียดนามบ้าง เจ เอ็ม จี ของเบลเยียมบ้างโดย เจ เอ็ม จี ของเวียดนามเนี่ยพิธิวัตต์เนี่ยก็เจอเหล่านักเตะที่เติบโตขึ้นมาแล้วเป็นนักเตะทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่หลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหงียนคองเฟืองไม่ว่าจะเป็นเรืองเซิงตวงนะครับนักเตะเหล่านี้ก็คือเติบโตมาจาก Academy เจ เอ็ม จี ในเวียดนามที่ เจ เอ็ม จี ตอนนั้นก็จะเน้นซ้อมเป็นหลักซ้อมวันละสี่ชั่วโมงอาทิตย์ละห้าวันอาทิตย์หนึ่งก็ยี่สิบชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนั้นก็ความฝันของเจ้าเต้เนี่ยก็ถือว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ตัวเองเนี่ยเล่นใน เล่นในเท้าซ้ายเป็นหลักก็มีเลโอเนลเมสซี่นะครับเป็นไอดอลของเขานะครับชอบเอาคลิปของเลโอเนลเมสซี่นะครับมามาดูกันตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เมสซี่เนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ต้นๆเขาบอกว่าใน ในรั้ว เจ เอ็ม จี ในช่วงนั้นน่ะหูทุกคนกำลังเห่อเมสซี่มากแล้วก็ดูคลิปเมสซี่อยู่ตลอดนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เล่นเหมือนเหมือนเมสซี่นะคือตัวเขาเป็นกองกลางแบบ box to box ใช้พลังงานเยอะๆไม่ได้เล่นเป็น กองกลางตัวรุกหรือว่าเป็นกองหน้าทางฝั่งซ้ายกองหน้าตัวเป้าเหมือนเมสซี่ในตอนวัยเด็กๆแต่ว่าก็ชอบที่จะดูคลิปเมสซี่แล้วก็มีเมสซี่เป็นไอดอลนั่นเองนะครับซึ่งระยะเวลาเจ็ดปีที่พิธิวัตต์อยู่กับ เจ เอ็ม จี นะครับถือว่ามี เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องทีเด็ดที่เขาที่เขาเคยเล่าให้ผมฟัง บอกว่าตลอดเวลา เจ็ด ปีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รองเท้านะครับในการที่จะเล่นฟุตบอลเลย ที่นั่นต้องซ้อมฟุตบอลด้วยเท้าเปล่านะครับเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับก่อนที่โค้ชเนี่ยจะให้ซ้อมแบบใส่สตั๊ดเนี่ยช่วงก่อนที่จะมาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดแค่แป๊บเดียวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นการซ้อมเท้าเปล่าก่อนซ้อม ถ้าให้ใส่รองเท้าเขาจะมาบอกว่าวันนี้ใส่รองเท้านะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะให้ซ้อมแบบเท้าเปล่าแม้แต่เกมอุ่นเครื่องนะครับก็จะลงสนามแบบเท้าเปล่า เจอกับทีมที่ใส่สตั๊ดแบบทั้งทีมนะครับซึ่งนั่นเป็นผลให้ตัวเขานะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยชอบทำงานหนักในสนาม แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลาการซ้อมเท้าเปล่าในสนามหญ้ากลางแดดใช้ลูกบอลหนังเบอร์ห้าจนชินเนี่ยมันทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องรองเท้าหรือว่าแฟชั่นมากนักนะครับตอนที่ออกมาจาก academy ใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาแทบไม่รู้จักรองเท้าสตั๊ดเลยเห็นเพื่อนที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเขามาอยู่กับเมืองทองเนาะเลือกรองเท้าสตั๊ดแบบนั้นแบบนี้เขาบอกเขาไม่รู้จักเลยเขาเลยเอารองเท้าตอนนั้นเขาเขาใช้อดิเพียวสีดำนะครับไม่ได้แคร์เรื่องแฟชั่นใด ๆ เลยนะครับสำหรับพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุล ซึ่งการซ้อมเท้าเปล่าเนี่ยมันไม่ได้แค่การซ้อมเท่านั้นนะการอุ่นเครื่องด้วยกับทีมโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็เท้าเปล่าเหมือนกันนะฮะตอนอุ่นเครื่องกับโรงเรียนอย่างเช่นกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยหรือว่าเพนสมิธเนี่ยเขาก็ใส่รองเท้าสตั๊ดกันแบบปกตินะครับบางครั้งเนี่ยก็จะโดนย่ำโดนเหยียบบ้างนะครับก็มีบ้างแต่เขาเนี่ยจะถูกฝึกให้สอนให้จ่ายบอลเร็วอย่าครองบอลไว้กับตัวนานไม่งั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจ็บเท้านะครับเพราะว่าอาจจะโดนเข้าหนักอาจจะโดนเสียบก็คือเหมือนกับสอนให้จ่ายบอลเร็วจ่ายบอลให้มันแม่นยำเท้าสู่เท้าให้มันได้ basic เทคนิคของพิธิวัตต์แล้วก็เพื่อนๆ เจ เอ็ม จี นะครับถ้าสังเกตนะครับที่เติบโตขึ้นมาอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยก็จะมี vision การจ่ายบอลนะครับความเร็วแล้วก็การครอบครองบอลที่ดีเพราะว่าเขาถูกฝึก basic มาจากแบบนั้นนะครับเล่นฟุตบอลเท้าเปล่ามาตลอดหลังจากจบการศึกษาฟุตบอลนะครับจาก เจ เอ็ม จี Academy เจ้าพิธิวัตต์นะครับในวัย สิบแปด ปีก็ได้ย้ายมาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดในในยุคที่ยังเป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับตอนนั้นเนี่ยคว้าแชมป์ไร้พ่ายในปี สองพันสิบสอง นะครับภายใต้การคุมทัพของยอกก้าสไลวิซ่าโยคาโนวิชนะครับอายุ สิบแปด ก็ไม่มีทางเบียดรุ่นพี่ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย สองพันสิบสอง เนี่ยมีนักเตะที่เป็นนักเตะชั้นนำของประเทศไทยเยอะแยะมากมายที่อยู่กับเมืองทองนะครับก็ต้องถูกผ่องถ่ายนะครับไปยืมตัวกับสโมสรต่างๆแต่ว่าการมาอยู่กับเมืองทองในช่วงยุคเวลานั้นเนี่ยก็ถือว่าตัวเขาเนี่ยได้โอกาสหลายต่อหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะการไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศสเปนกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดปีนั้นเนี่ยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับแอตเลติโกมาดริดพอดีนะครับก็ได้ไปฝึกฟุตบอลอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับร่วมกับสมาชิก เจ เอ็ม จี ไม่ว่าจะเป็นพิชาอุทราสุพรบินกาตาโพสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องของฟุตบอลเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมนะครับที่ประเทศสเปนการอยู่การกินทัศนคติของนักฟุตบอลระดับโลกนะครับตอนนั้นเขาก็ไปเจอกับนักเตะระดับโลกของแอตเลติโกมาดริดไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้เมโลกาบี้ราดาเมลฟาลเกาเดโกคอสตานะครับเจ้าตัวก็ได้ไปมองนะครับเห็นมุมมองการทำงานของนักเตะระดับโลกนะครับทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเพราะว่าได้ชมเกมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเล่นลาลิก้าในบ้าน ทุกเกมด้วยหลังจากจบการฝึกซ้อมครับพิธิวัตต์ก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็เล่นในศึกฟุตบอลดิวิชั่นสองหรือว่าไทยลีกสามในปัจจุบันกับนนทบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับนครนายก เอฟ ซี ในปี สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งสองทีมเนี้ยนนทบุรีกับนครนายกเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นพันธมิตรของทางด้านเมืองทองและในปี สองพันสิบสี่ ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พิธิวัตต์เนี่ยได้ติดทีมชาติไทยนะครับชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีแล้วก็ชุดนั้นเนี่ยเกือบไปฟุตบอลโลกนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอล ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ ที่ประเทศพม่านะครับตอนนั้นเนี่ยเข้าไปถึง แปด ทีมสุดท้ายแล้วก็ไปแพ้อุซเบกิสถาน หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะถ้าชนะในเกมนั้นก็จะได้ไปฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ นะครับจากนั้นต้นปี สองพันสิบห้า นะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ช่วยให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะคว้าแชมป์โค้กคัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรโดยเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับในรอบชิงชนะเลิศที่สนามทูปัตเตมีทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ถูกผลักดันนะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบห้า ภายใต้การคุมทัพของดาแกนทาลายิชนะครับแต่ว่าด้วยความที่สโมสรเมืองทองนะฮะก็มีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดนะครับจนมาถึงประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด เนี่ยโหกองกลางชั้นนำเนี่ยอยู่กับเมืองทองเยอะมากนะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยในปี สองพันสิบห้า แทบไม่ได้ลงสนามนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเลยปี สองพันสิบห้า พิธิวัตต์ลงสนามในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับแค่สามเกมเป็นเวลาทั้งหมด สิบแปด นาทีเท่านั้นนะฮะโดยปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขาก็อายุราวๆประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีนะครับซึ่งการที่ไม่ได้ลงสนามเนี่ยมันถูกแลกมาด้วยประสบการณ์ครับประสบการณ์ในการที่ตัวเองเนี่ยจะได้ฝึกซ้อมกับนักเตะระดับชั้นนำของไทยลีกในสมัยนั้นนะครับเขาเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาชอบที่จะได้ฝึกซ้อมตอนนั้นนะมีสารัตมีคิมดองจินนาโอกิอาวายามะดัสกรทองเหลาธิติพันธ์พ่วงจันทร์ศิวกรเตียตระกูลมาริโยยูรอฟสกี้นะครับมีธีรศิลป์แดงดาเคตันซินวาตอนนั้นเนี่ยเขาชอบมากที่ได้ฝึกซ้อมกับนักเตะแบบของไทยลีกระดับนี้นะครับแล้วก็ขอตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวประสบการณ์ให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้นไม่ได้เล่นไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ตัวเองเนี่ยได้ซ้อมแบบนี้นะครับได้ลงสนามไปแค่สามนัดแต่เขาเชื่อว่าการได้ฝึกซ้อมกับนักเตะระดับนี้ทุกวันความเข้มข้นมันสูงมากๆมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเก่งขึ้นในปี สองพันสิบหก ครับพิธิวัตต์ถูกปล่อยนะครับถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทีมไทยลีกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับไปอยู่กับ บี ซี เทโรศาสนาซึ่งในปี สองพันสิบหก เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมของเมืองทองค่อนข้างสูงเพราะว่ามีการทำทีมกาลาติกอสเมืองทองขึ้นมาถ้าจำกันได้นะครับไปดึงตัวนักเตะระดับดีกรีทีมชาติไทยที่โหดๆมากๆในช่วงเวลานั้นอาชนาธิปสรงกระสินธ์ธนบูลเกษารัตน์พีรพัฒน์โนชชัยยาหลังจากนั้นก็มีทิสตองโดมานะครับจาก บี ซี เทโรศาสนาซึ่งก็ต้องมีการผ่องถ่ายนักเตะจากเมืองทองไหลไปอยู่กับเทโรหนึ่งในนั้นก็คือพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลเนี่ยแหละครับหลังจากไปอยู่กับ บี ซี เทโรศาสนานะครับในปี สองพันสิบหก ลงสนามไป ยี่สิบห้า เกมยิงไปสองประตูครับแล้วก็ทำให้เชียงรายยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นทีมใหญ่แล้วก็มีเงินถุงเงินถังนะครับในสมัยนั้น big name จากภาคเหนือตัดสินใจดึงตัวพิธิวัตต์นะครับซื้อตัวพิธิวัตต์มาอยู่กับเชียงรายในปี ส สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยครับของการเขียนประวัติศาสตร์นักเตะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดของไทยลีกคนหนึ่งนะครับในช่วงเวลาหนึ่งเลยนะสำหรับพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลเขาลงสนามให้กับกว่างซงมหาภัยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เก้าสิบ เกมในไทยลีกคว้าแชมป์เมเจอร์ในประเทศทุกรายการนะครับเริ่มตั้งแต่ไทยลีกไทยลีกหนึ่งเนี่ยคว้าแชมป์แบบโหเซอร์ไพรส์มากๆในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เอฟ เอ คัพนะฮะได้แชมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด กับปี สองพันสิบแปด ลีกคัพนี่ก็ได้ในปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ Thailand Champions Cup หรือว่าชิงถ้วยพระราชทานกอนะครับได้ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ไปคว้าแชมป์ฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันสิบเจ็ด กับทีมชาติไทยในยุคที่โค้ชโย่งนะครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะคุมทีมในซีเกมชุดนั้นที่ได้แชมป์เนี่ยมีพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลมีนพพลนะครับนพพลพลคำมีพิชาอุทรานะครับมีศศลักษณ์ไหประโคนเจนรบสำเภาดีมีนักเตะประมาณนี้นะครับที่ได้แชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็มีเจ้าเต้เนี่ยแหละฮะเป็นกองกลางแบบ box to box ที่เล่นทั้งรับทั้งรุกแล้วก็เล่นได้ดีนะครับแล้วก็ไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับครั้งแรกในกลางปี สองพันสิบเก้า เพราะว่าฟอร์มดีมากกับเชียงรายนะครับเกมแรกของเขาเนี่ยคือเกมในบ้านที่เปิดบ้านนะครับเสมอกับเวียดนามศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็กลายเป็นตัวหลักตัวจริงของทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะเลยนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้เล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มครั้งแรก นะครับในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของไทยลีกนะครับในปี สองพันสิบเก้า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวหลักที่เป็นเดอะแบกในแดนกลางของเชียงรายยูไนเต็ดที่พาทีมคว้าแชมป์และก็เป็นนักเตะ เอ็ม วี พี ประจำปีของไทยลีกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก็ถือว่านั่นคือจุดที่ไปสูงที่สุดแล้วนะครับในช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับคว้าแชมป์มากมายมหาศาลเลยนะครับหลายต่อหลายถ้วยหลายต่อหลายรายการกับทางด้านของเชียงรายและหลังจากนั้นครับเขาก็มีการย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยย้ายมาอยู่กับ The Rabbit นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีการเซ็นสัญญานะครับเข้ามาอยู่กับทีมในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับค่าตัวเนี่ยก็ว่ากันว่าน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านต้องมีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เข้ามาอยู่กับ บี จี นะตอนนั้นเนี่ยก็มีสารัชด้วยนะครับก็เรียกได้ว่า บี จี เนี่ยพยายามที่จะ หาตัวนักเตะชั้นนำของทีมชาติไทยเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะต่อต่อสู้กับทางด้านของทีมใหญ่นะครับที่ได้แชมป์ในใน สองสาม ปีหลังอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยพิธิวัตต์เนี่ยลงสนามให้กับ บี จี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ไป ยี่สิบสี่ เกมยิงไม่ได้เลยครับแล้วก็ผลงานเนี่ยภาพรวมก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตอนที่เขาดีที่สุดนะครับไม่ได้ดีเท่ากับตอนที่เขาดีที่สุดเหมือนตอนอยู่เชียงรายแล้วก็มีบางช่วงนะครับก็ถูกผ่องถ่ายไปเล่นในด้านข้างนะครับเป็นวิงแบ็กซ้ายหรือว่าเป็นแบ็กซ้ายด้วยซ้ำไปนะครับทำให้ฟอร์มการเล่นภาพรวม สอง ฤดูกาลกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับลงสนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ไป ยี่สิบสี่ เกม แล้วก็ตามด้วย สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อีก ยี่สิบสี่ เกมนะครับก็ไม่ได้ฟอร์มดีมากเท่ากับปีที่ พีคกับทางด้านของเชียงราย ปีที่พีคกับทางด้านของเชียงรายเนี่ยลงสนามเต็มเลย สามสิบ เกมยิงไป สี่ ประตูนะครับแต่ว่า สี่สิบแปด เกมในลีกนะครับกับ บี จี เนี่ยยิงไปได้แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นภาพรวมอย่างที่บอกไปก็อาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับแต่ว่าก็มีติ่งนะครับสามารถพาทีมเป็นแชมป์ได้นะครับในศึกฟุตบอลลีกครับล่าสุดเนี่ยก็ช่วยให้ทีมเป็นแชมป์นะครับในศึกฟุตบอลลีกครับสำหรับ บี จี นะแล้วก็ปีนี้ครับในวัย ยี่สิบเก้า นะครับย่าง สามสิบ ก็มีการเปลี่ยนทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก บี จี ก็ move มาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยมีค่าตัวส่วนหนึ่งแล้วก็แลกกับนักเตะดาวรุ่งนะครับต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับ บี จี ก็อยากจะเซตทีมใหม่นะครับก็มีการพูดคุยกับบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ก็อยากจะได้พิธิวัตต์นะครับก็เขาก็เชื่อว่าเขาจะสามารถนำพิธิวัตต์คนเดิมกลับมาได้ถ้ามาอยู่กับบุรีรัมย์ต่างฝ่ายต่างเชื่อในแนวทางของตัวเอง บี จี ก็ได้ สาม ดาวรุ่งของบุรีรัมย์ไปนะครับแอชลีย์นะครับธวัชชัยอินประโคนนะครับมีเจ้าปังนะครับอิรฟานดอเราะแล้วก็มีทางด้านของอ่าธนดลเขาสะอาดเจ้าปังนี่ก็เป็นกองกลางเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับก็แลกกันมานะครับส่วนพิธิวัตต์นะครับก็มาอยู่กับบุรีรัมย์ซึ่ง สอง นัดแรกบวกกับช่วง pre-season นะครับพิธิวัตต์ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาก็ยังเป็นกองกลางที่มีคุณภาพอยู่นะครับเมื่อได้เข้ามาอยู่ในหมากนะครับของทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ลงตัวกับในการเล่นกองกลางนะครับที่คู่กับทางด้านของธีราทรบุญมาทันนะครับแล้วก็เชื่อมกับริมเส้นทางฝั่งซ้ายอย่างศศลักษณ์ที่เป็นเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับมันดู smooth นะครับแล้วก็พิธิวัตต์เองนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีเรื่องของพลังงานที่เยอะมากเหมือนกับตอนที่อยู่กับเชียงรายไม่สามารถที่จะแบกกองกลางได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมันทำให้การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยใช้พลังงานอย่างมีประโยชน์ในการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับในมุมมองของผมนะเพราะว่ามีนักเตะรายอื่นๆนะครับที่สามารถที่จะครองบอลได้ดีแล้วก็สามารถที่จะมีเซนส์บอลที่ทันกับพิธิวัตต์ได้ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่ต้องวิ่งไล่ล่าบอลจนเหนื่อยจนแบบว่าหน้ามืดตามัวนะครับเหมือนตอนที่แบบว่าจะต้องแบกเกมรับในแดนกลางกับทีมอื่นๆเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะครับซึ่งมันทำให้ตัวเขาเนี่ยใช้พลังงานที่มันพอเหมาะพอเจาะนะครับกับการมาอยู่กับบุรีรัมย์แล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีทีเด็ดในการที่จะมีเวลาในการที่จะใช้ทีเด็ดเหมือนที่เคยเป็นมาก็คือการจ่ายบอลแนวลึกได้ดีนะครับแล้วก็ตักบอลโดยเฉพาะการตักบอลไปข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับให้กับแนวรุกทางด้านข้างของบุรีรัมย์ก็ทำได้ดีนะครับในมุมมองของผมนะก็พิธิวัตต์เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในหมากตรงนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วสองนัดแรกนะครับก็ตอบโจทย์การทำงานของบุรีรัมย์ในยุคของออสมาลอสได้ดีนะครับสำหรับพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลซึ่งตอนนี้เนี่ยณเวลานี้นะครับก็ลงสนามแบบเป็นตัวจริงทั้งสองเกมนะครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็เอาชนะหนองบัว สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ตามด้วยเปิดบ้านนัดแรกของฤดูกาลก็เอาชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อสองนะครับเรียกได้ว่าเกิดใหม่ในร่างเดิมก็ว่าได้นะครับสำหรับพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลนะแล้วก็เชื่อว่านี่จะเป็นการกลับมา comeback กลับมาแล้วก็กลายเป็นตัวเลือกนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ฟอร์มตกไปแล้วก็มีมีชื่ออยู่บ้างแล้วก็มีชื่อหายไปบ้างนะครับแล้วก็ นักเตะรายอื่นในตำแหน่งกองกลางก็ขึ้นมาเป็นแบบเหมือนตัวหลักตัวจริงของทีมชาตินะครับแต่ว่าพิธิวัตต์พอ comeback กลับมาเนี่ยแล้วก็ฟอร์มดีกับบุรีรัมย์เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในอยู่ในสายตาอยู่ใน eye view ของทางด้านของมาซาตาดะอิชิอินะครับและกับทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวของพิธิวัตต์ สุขจิตธรรมกุลนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกด Subscribe ติดตามช่องจอนด้วยนะครับจะพยายามหานักเตะที่ฟอร์มดีหาเรื่องราวของนักเตะหาเรื่องราวของ นักกีฬาทีมชาติไทยต่างๆนะครับมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ